เนี่ยโหตามสายเดียวเพลงดับเลย อ๋อเย่อ๋อเย่อ๋อเย่ ว้าอย่า ขี่ที่ให้ดึงเช่นเธอสิง บินสมะ the big step underground metal top notch shows and the most in the star straight to era. ลอง Big Dog ให้ฟัง <laughs> ผมไม่มีหรอกครับ Big Dog ผมมีแต่ Big Dog เยสก๊อป GTI โคตรเฟี้ยว น่าจะ Mark 4วะ Mark 4 Mark 5หรือเปล่า <coughs> ไปแล้วจ้า เจ๊ ขี่ฟอร์ซ่านึกว่าขี่ pcx ไป โอ้โหแท็กซี่ออกพอดี นั่นน่ะออกกันหมดเลย มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเมื่อกี้พี่แก๊ปแกหลบให้ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ไปแล้วจ้า เวฟเหรอเวฟ ไปแล้วจ้า ขึ้นมาแล้วจ้า Let's go จุ๋ย ไปแล้วครับไปแล้วครับ Top Speed Go Shoot ใครตามกูมาวะ มาแล้ว110แล้ว มารอช้า ไปเลยยัดเก้เวฟตามเว้ย มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าจี้หน่อยจี้หน่อยจี้หน่อยเอาเอาเอาเร็วเร็วโอ้ท้ายไปเด็ดไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว let's go ถ้าเจอทักทายกันในกลุ่มได้นะครับ พูดอย่างกับไลฟ์สดเลยกู แวบเลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้ว เฮ้ยเวฟจี้ว่ะเวฟจี้ อ่ะ เห็นเด้งดึง เฮ้ยเยอะนะ เยอะนะ วันนี้รถยังไม่ติดบูธนะฮะเดี๋ยวรอจังหวะติดบูธก่อน เอ้ยนี่มันพี่คนที่เรารู้จักปะเนี่ยที่ชอบติดปี๊บอะ โอ้แต่ดูท่อดิปากเบลอนะ เสียงก็ดังกว่ารถเราอีกอะ จะเล่นดีไหมเนี่ยเฮีย ติดปี๊บมาหมกวะเนี่ย ครับ โอ้ยสองคันเลยนี่หว่า ครับ <laughs> ไปแล้วจ้า ไปทางแล้วจ้าไปแล้วจ้า Let's go เวฟยังตามไม่เลิกเลยข้ามรอบไปลูกติดบูท ติดบูท ติดบูทเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเจโร่มาแล้ว เฮ้ยตายว่าตามวนแล้วเลย ไอ้จี้มาแล้ว สำนักไหนวะเนี่ยเฮ้ยไม่เร็วยัง ไม่ยอมหรอกไปแล้วพ่อ บูทติด บูทติดแล้ว วู้ฮู้ เฮ้ยเขาจี้ไม่เลิกเลย อ้าวดีไม่บอล ไอ้เหี้ยว่าแล้วไม่น่าเล่นเลยเวียนไปรอรู้เลย ว้า ว้าโดนจี้โดนไล่ไว้โดนไล่ไว้ ยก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 ไม่เอาไม่ไหววะ โอ้แรงจัด ไอ้เหี้ยก็จะบิดหนีมาพักเลย ไล่บีมา ไอ้เหี้ยไล่จีเนี่ยโคตรโหดเลยเหี้ยกระดาษติดปี๊บแล้วน่ะตั้งใบหนึ่ง ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลย Giorno สีเทาล้อแดง เหี้ยติดกล่องโทลิง ไอ้เหี้ยเหลือเขาลูก60ไว้เลย งงเลยเหี้ยมองกระจกทีจี้มาเฉยขนาดแซงเมื่อกี้นะ ทะเบียน168ด้วย นี่มันวัยรุ่นลาดพร้าวเนี่ยลาดพร้าว168ใช่หรอ เอ้ยไม่ใช่ดิแถวนี้ก็มี168นี่หว่า168 Bike Shop ไง ค่อยๆไปอย่างนี้นะ รถติดอย่างนี้ผมจะไม่ค่อยเล่นนะเพราะว่าน่ากลัว อันนี้กูบิดหนีเขาหรือเขาพยายามจะทักทายกูวะ <laughs> ไม่เป็นไรทักในนี้ไม่ทันไปทักในกลุ่มได้นะครับผม ก็สิงเล่นอยู่ในกลุ่มนี่แหละฮะ เสียงเพลงกัน เพลงเคิมๆฟังเพลินๆ จะได้ moment what the fuck เพิ่มแล้วนะจริง <laughs> ใช่ไหม เพราะรถเขาแรงอ่ะ โอ้ เฮ้ยชะตากรรมวันนี้หนี giorno สีเทาไม่พ้นเลยว่ะ เจอเยอะมาก giorno สีเทา ตอนแรกเห็นเป็นเวฟตามนี่ก็เวฟแรงอยู่แล้วไง <laughs> เจอ giorno ติดกล่องตามจี้ <laughs> ตกใจเลย <laughs> อันนี้กำลังเข้าสู่ช่วง6 โมงด้วยรถก็น่าจะกำลังเยอะ นะครับ ว้าว เขาไม่แซงขึ้นมาแต่เขาจังหวะที่จะแซงไม่ได้หรือเขาเตรียมเล่นกับเราเนี่ยดูทรงแล้ว <laughs> อุ้ย650สายฝั่งตรงข้าม อะไรอะติดลุงเหรอ ไปครับลุยครับลงแล้วจัดดีครับ จัดดีครับ เมื่อกี้เหมือนเขาโบกมือทักทายผมมองไม่เห็นในกระจกนะ ทักทายด้วยครับ giorno ในกลุ่มนะครับผม เพื่อนกันทั้งประเทศครับ <laughs> เฮ้ยฟอร์ซ่า pcx ด้วย เส้นนี้รถโล่งครับเลนซ้ายนะติดแค่เลนขวา งั้นเราก็มุดซ้ายไปก่อนแล้วกัน ว่าน้ำมันกระพริบแล้วทุกคน ปั๊มเติมมาให้นิดเดียวปั๊มเติมมาแค่เท่าไหร่เอง150บอกเต็มถังเติมให้150ตอนแรกจะเติมให้แค่30ด้วย เพราะน่าจะกลัวคิดว่าถังเราเล็กมั้ง บอกอยู่เต็มถังเต็มถัง อาจจะคิดว่าเต็มถังแล้วเติมทำไมเนาะมั้ง <laughs> เดี๋ยวไปแวะเติมน้ำมันกันนะ เดี๋ยวค่อย cut scene ไป ฉากต่อไป นะครับปั๊มน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เท่าที่ผมจำได้ ชอบอย่างไรแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับขอลาไปกับซิวชูเจอคลิปต่อไป bye ถึงละถึงปั๊มละ ถึงปอเทอร์ PGT Lubricant ญาติพี่ สายลง สายลงจัดดีครับ จัดดีครับ จัดดีครับ กูจะจัดไปไหนในเมื่อกูก็ต้องเลี้ยวเข้าปั๊มนะ <laughs> เติม PT ดีป่ะ เฮ้ยบางจากดิบางจากน้ำมันสะอาด บางจากแล้วกัน